สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงค่ะ เราเจอกันอีกแล้วในช่อง YouTube ของน้องไอนะคะ เหมือนเดิมทุกคลิปเลยค่ะ เราก็มารีวิวให้ได้ชมกันเนาะรถที่เรากำลังจะส่งมอบกันนะคะ วันนี้เป็นสีเทาเป็นรุ่นของแค็ปเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ชุดแต่งมาแบบเรียบๆนะคะแม็กสิบแปดนะคะล้อแม็กนี้เป็นของ Ranger Sport ด้วยนะคะ ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้จะอยู่ แปดแสนเก้าพัน บาทนะคะทำเฉพาะเครื่องยนต์ที่เป็น สองจุดศูนย์ ลิตร และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดของเราค่ะ รุ่นนี้นะคะขายดีมากๆนะออปชันน่าใช้สุดๆเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยเขาก็จัดมาให้แน่น ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชัน ROM ป้องกันการพลิก ตัว ROM นะคะ ป้องกันการพลิกคว่ำแล้วก็โหมดการขับขี่นะคะ มีให้เลือกกันถึง สี่ โหมดด้วยกันนะคะ แล้วก็สีในรุ่นนี้นะคะที่มีให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำนะคะ สีเทาสวยๆแบบนี้ค่ะ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ทุกสีก็ราคาเท่ากันหมดเลยค่ะ แล้วก็แจ้งกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษในเดือนนี้นะคะ มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้ด้วยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมรอบๆคันรถกันนะคะ ว่ารุ่นนี้เรามีตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้า วี ไอ พี ของน้องไอนะคะ รอส่งมอบกันแล้วนะคะ ใกล้จะมารับรถแล้วเนาะด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ รูปทรงก็จะเป็นแบบสีเทาๆแบบนี้เนาะกระจังหน้าฟอร์ดของเรานะคะ ใช้เป็นตัวกระจังหน้าเดิมด้วยนะคะ โลโก้ด้านหน้าเนี่ยในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ตรงนี้เขาจะเป็นสีเทาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตะแกรงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงานะคะตะแกรงตะตัวตะแกรงรังผึ้งของเราเนาะไฟหน้าค่ะได้เป็น Daylight แอล อี ดี แบบนี้นะคะ มาจากโรงงานค่ะ รูปทรงสี่แคมมาแบบใหญ่ ๆ ให้นะคะ แล้วก็เราเสริมหล่อให้เป็นตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านเท่ๆให้แบบนี้เลยกันชนนะคะไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนะคะ ก็ใช้เป็นตัวกันชนเดิมมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ ซึ่งตัวไฟตัดหมอกเนี่ยก็มีมาจากตัวรถให้เลยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ เวลาลูกค้าใช้งานค่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ก็ตัวไฟตัดหมอกเขาจะติดข้างเปิดข้างนะคะ ตามการเลี้ยวของพวงมาลัยให้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างก็จะมีห่วงลากจูงจาก Ford มาให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กอย่างที่ด้วยบอกเป็นล้อ Ranger Sport นะคะ ซึ่งล้อ Ranger Sport เขาเนี่ยก็ให้มาเป็นล้อ สิบแปด ให้แบบนี้เลยนะคะ พอเปลี่ยนเข้าไปกับตัวรถที่เป็นสีเทาลงตัวมากๆนะคะคันนี้ล้อดีไซน์เขาสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาเป็นแบบเต็มซุ้มล้อให้แบบนี้นะคะ เป็นไซส์ สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างตัวรถนะคะ ช่วงนี้เนี่ยรถที่ออกมาก็จะเป็น Euro Five กันแล้วทั้งหมดนะคะ ตัว Euro Five เนี่ยก็คือจะเพิ่ม Auto Start Stop เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวกรอง พี ดี เอฟ เข้ามานะคะ เพื่อทำให้รถเนี่ยลดเขม่าลดมลพิษเพิ่มมากขึ้นนะคะ สังเกตจากตัวแก้มด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำล้วนให้แบบนี้นะคะ ถ้าใครได้รถแบบนี้ก็เป็น Euro Five แล้วนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อย กระจกจะปรับไฟฟ้านะคะ เวลาเราพับเก็บเนี่ยตัวนี้จะเป็น manual นะคะ clean clean สีเทาสวยๆให้นะ แล้วก็จะมีกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ นี่ติดทั้งคู่หน้าแล้วก็ช่องแคปเลยนะคะ ด้านท้ายรถ ไม่ได้ติด roll bar นะคะ คันนี้มาแบบเรียบๆนะ สวยๆ โชว์สีเทาให้สวยๆ แบบนี้นะคะ รถยกสูงมีบันไดเหยียบด้านข้างจากโรงงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราขึ้นลงท้ายกระบะก็จะสะดวกสบายมากๆค่ะ มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายมีตัวครอบไฟท้ายนะคะ ตัวครอบเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเลยนะคะ ตัวหนังสือที่เป็นตัวปั๊มตรงนี้นะคะ ก็เป็นตัว Ranger แบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังนะในรุ่นของ XLS มีจากโรงงานให้เรียบร้อย สติกเกอร์ XLS ตรงนี้ลูกค้า request ขอให้เอาออกนะคะ ถ้าเกิดเป็นคันอื่นเนาะก็จะมี XLS ด้านหลังแบบนี้นะคะ กันชนท้ายใช้งานเดิมเลยนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยเลยนะคะ กระบะ liner ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราติดให้ทุกคันค่ะ ของแท้จาก Ford ให้เลย ติดตั้งให้ฟรีนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลย ฝั่งด้านคนขับนะคะ แคปเนี่ยจะเป็นแคปเปิดได้ทุกรุ่นของ Ford เลยนะคะ เวลาเปิดเข้าไป ห้องโดยสารเนี่ยจะกว้างมาก ๆ เลยนะคะพวงมาลัยก็มีปุ่ม multifunction ให้ที่พวงมาลัยเรียบร้อยเลยนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับได้อยู่แล้วสบายๆนะคะ พวงมาลัยเนี่ยก็จะน้ำหนักเบาควบคุมง่ายด้วยนะคะ มันเป็นไฟฟ้าเนาะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทให้นะคะ จอหลังพวงมาลัยเป็นจอดิจิตอลให้ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ตรงกลางมาคู่กันจะเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะ แล้วก็ Smart Connect เชื่อมต่อได้เลย Airbag คู่หน้าสำหรับรุ่นของแคปนะ ก็หน้าจอเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นระบบไฟให้ทั้งหมดน้องไอมีติดเป็นตัวที่วางแก้วด้วยนะคะ ติดแค่ฝั่งขวานะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ติดสองข้างก็ได้หรือว่าติดแค่ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ คันนี้ติดเป็นฝั่งคนขับด้านเดียวค่ะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัตินะคะ ตัว A ก็จะเป็นอัตโนมัติ เวลาลูกค้าใช้งานนะคะ ใช้งานง่ายๆก็หมุนเลยนะแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปรับความเข้มแสงหน้าจอ display ค่ะ แล้วก็ปรับสูงต่ำตัวไฟหน้าได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้ถึง สี่ ระดับนะคะ ก็ปรับได้เลยค่ะ น่าใช้มากๆนะคะ มีเบาะแคปจัดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถที่เป็น Ranger Cab นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะ บอกเลยว่าเรามีรุ่นของ XLS ให้เลือกนะคะ XLS นี่ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะแล้วก็ XL Plus เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ โปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นเน้นส่วนลดหรือดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ต่างจังหวัดหรือว่ากรุงเทพหรือปริมณฑลนะคะ เราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็พร้อมส่งมอบรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ